ทุกคนหนูจะบอกว่าหนูชอบ figure เอ้ยไม่ใช่ art toy พี่เนมมาก ตัวเนี้ยหนูสามารถได้แหละพี่เนไม่น่าว่า It is just an art toy เพราะพี่เนก็ถ่ายลงอยู่ตลอด เนี่ยทุกคนอันเนี้ยหนูไปซื้อกับพี่หนูไปซื้อสองตัวนี้มากับพี่เน แล้วพี่เนกับหนูก็พูดว่าอันเนี้ยมันชุดพี่ริเวอร์แล้วมันเหมือนมากๆหนูอยากได้มากทุกคนมันน่ารักมาก ช่วยด้วยอยากได้ น่ารักก็ น่ารักก็เนาะอันนี้ก็อยากได้ อันนี้ ไอตัวนี้ ไอเยลลี่เนี่ย อันเนี้ยทุกคน น่ารักมาก ฮิโรโนะตัวนี้ก็น่ารักมาก ไม่แต่ช่วงนี้หนูไม่ค่อยโดนฮิโรโนะตกแหละ หนูโดนพวกดีมันชื่อดีมูปะ ใช่แหละ หรือเปล่า หรือเปล่านะ อ้อไม่ใช่ดีมูสวีทบีน ใช่คือหนูจำชื่อไม่ได้ แต่หนูรู้ว่ามันคืออะไร นั่นแหละ หนูโดนตกทุกคน วันนั้นหนูไป ร้านอาร์ทอยพี่นี่ไง แล้วหนูก็เลยแบบ อุ๊ย น่ารักนะ ใช่ พี่เน่ป้ายยา อยากได้ตัวไหนมามา อยากได้ทุกตัว อยากได้ทุกตัวเลย แต่ที่เล็งๆไว้หนูอยากได้ ไอ้สวีทบีน่ะ ที่มันเป็นตู้คีบตุ๊กตาตัวนั้นคือ อยากได้แบบอยากได้มาก คือพูดกับพี่เน่ว่า คือถ้ากล่องเนี้ยจะสุ่มได้อยากได้อันนี้ที่สุด แล้วไอ้ตัวเยลลี่อันเนี้ยมันชื่ออะไรจำไม่ได้เหมือนกัน แต่มันน่ารักมากๆเหมือนกัน มันมีอันที่เป็นคริสต์มาสแล้วมันน่ารักมากทุกคน เป็นรุ่นคริสต์มาสซึ่งในร้านอาร์ทอยยังมีอยู่